ก็ไม่น่าเชื่อว่าเพลงเพื่อนสนิทที่เราได้เคยฟัง ขึ้นจอแล้วความหมายมันจะลึกซึ้งกว่าเดิม
ยังไงคะตอนนี้หัวใจเต้นแรงผิดปกติไหม
เสียงก็จะเปลี่ยนนิดนึง เสียงก็จะเปลี่ยนนิดนึงนะคะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าเพลงเพื่อนสนิทที่เราได้เคยฟัง ขึ้นจอแล้วความหมายมันจะลึกซึ้งกว่าเดิมเออ
เข้าใจความหมายดีเลยเข้าใจความหมายดีเลย
อะไรนะคะ เข้าใจความหมายดีเลย แต่จริงๆไม่ใช่เพื่อนสนิทนะ
เพราะว่าตอนที่กล้องจับไปเรารู้ตัวไหม
<laughs> ค่ะ ก็รู้ตัว แต่คือมันเลี่ยงไม่ได้แล้วอะค่ะ คือมันเห็นแล้วแหละว่ากล้องมาแล้ว แต่ว่า อ่ะเป็นยังไงก็เป็น <laughs> ค่ะ ถือถือว่านะคือเซอร์ไพรส์พี่ดาไปด้วยในตัวค่ะ
เขินไหมคะเขินไหมพอรู้ว่าตัวเองแบบเอ้ยกล้อง กล้องแพนมาแล้ว
ก็ก็เขินก็เขิน
ชาวโลกรู้แล้ว
<laughs> ได้แต่สวัสดีแขกเหรื่อนะคะที่ที่อยู่ในงานนะคะเขาก็น่ารักเขาก็สวัสดีตามไปด้วยทำตัวไม่ถูกเหมือนกันค่ะ
เรียกว่าชีวิตช่วงนี้ happy ในด้าน
ก็ค่อนข้างค่อนข้าง happy ค่ะค่อนข้าง happy มากๆค่ะ
เห็นไป
สังเกตจากสายตา
อุ้ย
สีหน้าค่ะ
โลกเป็นสีชมพูเอ้ยตอนนี้โลกเป็นสีอะไร
ก็เป็นเป็นสีที่สดใสในทุกๆวันค่ะ
เห็นไปเที่ยวสเปนกันมาด้วย
ค่ะ
เห็นมีคนแซวเรื่องเสื้อคู่เสื้อคู่
เอาจริงๆนะ <laughs> ขอเคลียร์เรื่องประเด็นเสื้อคู่ได้ไหมคือชอบการพาดหัวว่าใส่เสื้อคู่กันใส่แว่นคู่กันคุณคะเสื้อคนละแบบเลยค่ะแว่นก็คนละทรง แต่สามารถเป็นเสื้อคู่ได้ดิฉันก็ซูมแล้วซูมอีกว่ามันคู่ตรงไหนนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะขอให้เคมีนี้ยังอยู่ก็โอเคค่ะ
แสดงว่าเราก็เห็นคนอื่นฟินด้วยมีความสุขด้วยเราก็ happy กันใช่ไหมคู่เรา
ก็เชื่อว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบอยากจะต้องมาประกาศให้ใครรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ใช้ชีวิตปกตินะคะแต่ว่าใครที่แบบเหมือนเห็นถึงความน่ารักนี้ยินดีด้วยยิ้มแย้มด้วยก็ขอให้คุณได้มีความยิ้มแย้มกับชีวิตส่วนตัวของคุณด้วยเช่นกันค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
แต่เขาโอเคใช่ไหมคะพอมีสื่อจับจ้องมีคนจับจ้องอะไรแบบเนี้ย
ตอนนี้เขาโอเคแต่ดิฉันเริ่มไม่โอเคกับคุณแล้วเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียว
<laughs> นิดเดียวนิดเดียวจริงๆก็ก็จริงๆก็ก็ใช้อย่างที่บอกใช้ชีวิตกันปกตินั่นแหละค่ะอ่าใช่แต่ว่าก็อยากให้พื้นที่ส่วนตัวนิดนึงค่ะเกรงใจเกรงใจครอบครัวเขาด้วยค่ะ
อันนิดเดียว
ใช่ ใช่ใช่
ก็เลยเวลาถ่าย TikTok ก็เลยเห็นแต่มือเห็นแต่อะไรใช่ไหม
<laughs> จริงๆจริงๆ TikTok มันไม่ได้แบบจะมาถ่ายอะไรด้วยกันเลยแต่ว่ามันมีบางครั้งที่เขาก็อยากจะ support เราอย่างเงี้ยไลฟ์อยู่หรืออะไรอยู่บางทีแบบอาจจะเอาช่วยหยิบนั่นหยิบนี่ให้อย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องน่ารักดีหรือบางทีเห็นเราทำงานเหนื่อยๆก็แค่แบบอยากจะแกล้งเอามือเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้มีแบบอะไรมากกว่านั้น แต่ว่าก็กลายเป็นว่าอ้าวการ support นี้ทำให้คนไลฟ์มีกำลังใจใช่ไหมเออทำให้แบบคนดูก็เหมือนแบบ support เรามากขึ้นก็เป็นเรื่องที่น่ารักดีค่ะ
จริงๆถ้าเรียกสถานะว่าอะไรตอนนี้
อ่ะนี่ไง
เออ
ไม่นิดเดียวละ
ไม่หลายๆคนก็แบบเออยังไงดีจะได้เรียกถูกพาดหัวถูก
จะได้พาดหัวถูก
เออจะพาดหัวหรือเปล่า
สถานะเป็นเรื่องของสัมภาษณ์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>
เออ